ไล่ผิด
ต่อด้วย
ผู้เฒ่า เออใช่เธอเป็นสาวผู้เฒ่าเนาะ
เป็นสาวผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า อะไรพวกเราเป็นอะไร
สายกีตาร์ป่ะ แล้วเล่นไงอ่ะ ต้องห้อยเล่นจริงนะคะ
เล่นอ๋อเล่นเอาเสียงกีตาร์ออกเลยใช่ปะ
ก็เล่นเลยอ่ะ
โอเคได้ครับ
เล่นได้จริงหรือเปล่า
เอาเก้าอี้ไหมคะ
ใจเย็นๆนี่มัน
เพราะว่านี้นะน้ำแข็งคือทำ production sound อ่ะ
ใส่แว่นเนาะ
ถ้าเล่นโอเคใช่ไหมสมมุติบนเวทีแล้วมันเนิร์ฟแล้วเสียงมันแย่เขาจะปิดเสียงกีตาร์เรานะ แต่เราก็ต้องเล่นอยู่ดีอ่ะ
ตู้มันจะถึงเหรอครู ตู้
อันนี้
ใช้ไฟฟ้าก็ได้มั้งหรือใช้โป่ง
ยังไง ได้เลย ก็เอ็นมานี่หน่อย
เออก็ไปอยู่นู้นดิ
นี่หันมาอย่างนี้
โอเคได้
เพราะกีตาร์ก็เป็นเสียบแจ็คเดินไปไหนไม่ได้เลยนะ
ครับ
ลองพูดหน่อยนะ
ขายเลยขาย ขายผ่านนะ วะ เหมือนเลยค่ะ
สรุปต้องโพกหัวหรือเปล่า
เออครูกีตาร์ตอนนี้ทานหมด
ขวดอีกแล้ว
ลืม
ไม่ได้ไปพี่โต๊ะ
ไม่เอาโลโซเอาพี่โต๊ะ
นี่อันนี้ผิด
แล้วมองแล้ว
ถ่านมันหมดครูใจเย็นๆครับถ่านมันหมด ตาสีแดง
มาโหย
อะไรครับ
โอ้ยพอ
อ้าวดับ
ไม่ดับอ่ะ
เดี๋ยวครูลอง check sound กับ
ฮะ
ไม่เช็คแล้วเลย
ไม่มีให้เช็ค
อะไรครับ
ฟ้า และท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใครจะรู้ ว่ามีอะไรในใจฉัน ก็คงจะมีอะไรไว้ให้กัน ก็คงจะมีตะวันที่สดใส ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่ และเธอก็รู้ว่ามีแต่เธอในใจฉัน เก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนละวันที่ดีไว้ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ จะรักเพียงเธอ และพร้อมจะทำให้เธอสดใส ฉัน มั่นใจ เรามีอะไรอะไรที่เข้ากัน ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกันก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ แม้ ดินฟ้าจะเป็นอย่างไรก็ยังอยู่ ก็ใจมันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนละวันที่ซึ้งใจ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ แม้ ดินฟ้าจะเป็นอย่างไรก็ยังอยู่ ก็ใจมันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนละวันที่ซึ้งใจ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ มาให้เธอ มาให้เธอ
พี่เสก